TAWAN-REVIEW สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดู DIY ตัว ล็อกแบตเตอรี่ของตัวปีกบินกันนะครับ ว่าทำยังไงให้มันใช้งาน ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น ที่เรามาดูกัน โดยปกตินะครับเราก็จะใช้วิธีเอาตัวแบตเตอรี่ วางอย่างนี้แล้วเราก็ใช้หนังยางรัดนะครับ หรือไม่ก็เราก็ใช้วิธีนี้วางอันนี้แล้วแต่ถนัดนะครับ ทีนี้มาดูกันว่า เราจะใช้อะไรมาเพิ่มเติมได้ ผมก็ไปเอาไอ้ตัว ที่รอง แบตเตอรี่นะครับของคอปเตอร์รุ่น เอ็กซ์ สามหกศูนย์ มา เอาตัวนี้มาแล้วก็ใช้ตัว สายรัดแบตเตอรี่อีกเส้นหนึ่งมานะครับ เราจะเห็นว่ามันมีตัวช่องตรงนี้อยู่เป็นรูนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลย อย่างนี้แล้วเราก็วางลงไป ใช้หนังสติ๊กรัด ให้แน่น แล้วเราก็ใช้หนังสติ๊กรัดอีกรอบหนึ่ง เราก็จะใช้ตรงนี้สไลด์ลื่นได้ละนะครับ ทีนี้เราก็เอาตัวแบตเตอรี่เนี่ยวางได้เลย จะวางอย่างนี้ก็ได้ หรือวางอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าฐานความกว้างเนี่ย มีพอแล้ว แล้วเราก็ใช้ตัว สายรัดตัวนี้รัด มันก็จะแน่นหนานะครับ ดีขึ้น แล้วเวลาเลิกเล่น สมมติว่าเราอยากจะเปลี่ยน แบตเตอรี่ก้อนใหม่จบ flight แรก เราจะ flight สอง เราก็แค่ แกะออกปุ๊บ แล้วเราก็เอาแบตเตอรี่ก้อนใหม่ใส่ได้เลยนะครับ ก็จะสะดวกขึ้นเร็วขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีคือตัวนี้นะครับ ในถาดรองแบตเตอรี่เนี่ย เราขยับสามารถขยับออกมาสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันเป็นตัวเหมือนเป็นตัวกาด ป้องกันตัวแบตเตอรี่กระแทก เวลาเราใส่ไปเนี่ยนะครับ สมมติว่า ซี จี เราแบตเตอรี่มันอยู่แค่ประมาณนี้เนี่ย เราก็จะมีตัวนี้เป็นตัว กันกระแทกแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเล่น ตกสมมติตอนลงเนี่ยหัวมันทิ่มเนี่ย ตัวนี้จะเป็นจุดที่ กระแทกพื้นแทนที่จะเป็นตัวแบตเตอรี่ตรงๆนะครับ ก็เป็นการ รักษาตัวแบตเตอรี่ได้อีกทางหนึ่ง ก็ลองหามาทำเล่นกันดูนะครับ เพิ่มน้ำหนักอีกนิดหน่อยแต่ว่าใช้งานสะดวกขึ้นเยอะ TAWAN-REVIEW สวัสดีครับ